วัสดีครับ กลับมาพบกับตินนารีวิวนะครับ วันนี้ลำดับถัดไปจะเป็น Union Fade Master เป็นรุ่นมีสายนะครับ รหัสรุ่นคือ เอฟ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะฮะ ตัว Fade Master Union รุ่นนี้เนี่ยทาง Union เขาตั้งใจเอามาทำจำหน่ายหรือ ให้ให้กับท่านที่ใช้ในกลุ่มที่เรียกว่าต้องการสินค้าคุณภาพ แล้วก็ในราคาเริ่มต้นหรืองบประมาณไม่มาก นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ในรายละเอียดในตัวเครื่องกันนะครับ เริ่มจากภายนอกก่อนภายนอกกล่องเนี่ยก็ยังมาในโทนดำอยู่นะครับ ตัดคลิปสีทองนะครับ หน้ากล่องก็จะมีรูปตัวเครื่องโชว์อยู่ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นรหัสรุ่น เอฟ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ระบุว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็น Magnetic Coil Motor นะครับ ก็คือ Magnetic Coil แบบรุ่นปกติ ดั้งเดิม แล้วก็จะมีบอกเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับใบมีด ชุดใบมีดระยะตัด แล้วก็ตัว ความพิเศษของคอยนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่แพคเกจจิ้งด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมาบอกรายละเอียดเรื่องชุดฟันรองอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรมาบ้าง สายไฟยาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ นะฮะเนี่ยด้านหลัง แล้วก็ตรงสันขอบก็จะบอกแหล่งผลิต ผู้นำเข้านะครับ รอบกล่อง เขาจะเน้นรูปที่ตัวเครื่องอ่าถัดไปเดี๋ยวเรามาดูภายในข้างในกล่องกันเลยครับ เห็นตัวจริงว่าเป็นยังไงกัน กล่องจะเป็น pop-up เปิดอย่างนี้นะครับอ่า ข้างในก็จะเป็นชุด กล่องนี้จะวางเป็นแบบช่องพลาสติกนะครับเป็นบล็อกของเขาว่ามีชุดรองฟันเนี่ยอยู่ในอยู่ในช่องวางของเขาจัดไว้เป็นก็คล้ายๆสไตล์ Union ของรุ่นอื่น จะเป็นแบบนี้หมด แล้วก็พอยกออกมานะครับ อ่าเราก็จะพบคู่มือ เป็น เล็กๆให้หนึ่งเล่มนะครับ
จริงๆก็มี
อ่า
คู่มือภาษาไทยให้ด้วย
จริงๆเขาจะมีภาษาให้ด้วยพอดีกล่องนี้อ่าไม่ไม่ได้ติดมาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ
ทำหาย
ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นฝาสีเงินพิมพ์นิยมที่บ้านเราชอบนะครับ แล้วก็ชุดรองฟันที่มีให้มา เดี๋ยวขออนุญาตจัดนิดนึงนะครับ ชุดรองฟันเนี่ยเขามีให้มาทั้งสองแบบนะครับ เนื่องจากมันเป็นแม่เหล็กมันจะวิ่งเข้าหากันนิดนึง โอเค อ่า นะฮะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีให้มาเป็นตัวเครื่อง นะครับ แปรงปัดน้ำมันขนาดจิ๋วสำหรับใช้หยอดที่ใบมีดนะครับ อ่า แล้วก็ชุดรองฟันเนี่ยมีทั้งหมดให้มาเจ็ดชิ้น แต่ว่าจะมีห้าชิ้นที่มีแม่เหล็กนะครับ คือห้าชิ้น เนี่ยจะมีแม่เหล็ก และมีอีกสองชิ้นนี่เป็นตัวเสริมมาให้ไม่มีแม่เหล็กนะครับ ก็ให้มาทั้งสองแบบ เริ่มจากที่เขาจะมีเบอร์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่มีแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์ที่ซ้ำกันก็คือเบอร์ ศูนย์ หรือเบอร์ครึ่ง หนึ่งจุดห้า มิลแบบล็อกปกติมาให้ แล้วก็จะมีเบอร์ที่เป็น หนึ่งจุดห้า จะเป็นล็อกปกติมาให้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับ ท่านผู้ใช้เนี่ยสามารถดูความยาวตามมิลลิเมตรที่แจ้งได้ตรงที่หน้าฟันฟันรองนี้ได้เลยนะครับ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ที่เป็นวงกลมจะบอกว่าตัดแล้วเหลือกี่มิลสามารถเทียบได้นะครับ ก็คือมาตรฐานจริงก็เหมือนกันคล้ายๆกันเกือบทุกยี่ห้อนะฮะแต่นี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกัน รุ่นนี้นะครับมาในลักษณะ ทรงปัตตาเลี่ยนมาตรฐาน วัสดุที่ใช้เนี่ยก็เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับเนี่ยด้านใต้ก็จะบอก รุ่นหรือก็วันผลิตล็อตผลิตนะครับแล้วสเปคต่างๆ สายไฟที่ให้มาเนี่ยยาว สาม เมตร ตัวใบมีดนะครับเป็นใบมีดเฟดระยะตัด ศูนย์จุด
ห้า
ห้า ถึง สาม มิล นะครับเป็นใบมีดเฟดเนี่ยฮะ ตัวใบมีดเนี่ยทำจากสแตนเลส high carbon stainless steel เบอร์ สี่สี่ศูนย์ ซี ซึ่งเป็นเกรดที่ใช้ทำกรรไกรตัดผม จากญี่ปุ่นนะครับก็ ของ Union เนี่ยใช้เหล็กเกรดนี้หมดทุกรุ่นที่เป็นปัตตาเลี่ยนของเขาทั้งสามรุ่น ก็ถือว่าให้ใบมีดมาคุณภาพสูง นะฮะแล้วก็ตัวก้านปรับเฟดเนี่ยฮะ ทั่วๆไป นี่ฮะ ฝาบนก็จะเป็นสีเงินโครเมียมพิมพ์นิยมที่เราชอบ นะฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมี ตัว สกรูที่ใช้เร่งความแรงค่อยได้ นะครับ อ่าตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องลองนะครับอันนี้เรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นเครื่องแบบมีสายมอเตอร์อ่า หกพัน รอบต่อนาทีจริงๆเครื่องมีสายทุกรุ่นเนี่ยครับ จะให้รอบความเร็วรอบนะครับที่เป็น อาร์ พี เอ็ม ที่ หกพัน รอบ ที่เป็น magnetic coil ทั้งหลายนะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ แต่ที่มันต่างกันจริงๆก็คือตัวมอเตอร์ ซึ่งตัว Union เนี่ยเขาทดสอบใน lab แล้วเขาให้แรงดึงของมอเตอร์ในแนวนอนที่เป็นแรงแม่เหล็ก สูงกว่าแบรนด์ปกติทั่วๆไปถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยืนยันได้ถึงความแรงนะครับ แล้วก็ที่พิเศษอีกอันหนึ่งคือนอกจากใบมีดด้านล่างที่เป็นฟันเฟดแล้วเนี่ย ตัวใบตัดใบบนเนี่ยยังให้เป็นแบบ stack shoot ก็คือ ที่เราเรียกกันว่าใบมีดสองชั้น หรือใบมีดที่มันมีสั้นยาว ซ้อนกันอยู่นะครับ อันนี้จะช่วยให้การตัดเนี่ย รอยตัดรอยไถ smooth แล้วก็ blend ได้นุ่ม ช่างบ้านเราจะชอบมากๆที่เป็นฟันใบมีดลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ เสียงเครื่องก็เงียบสไตล์ เครื่องมีสายปกติ แต่ที่แน่ๆอีกอย่างนึงก็คือเนี่ย กำลังเครื่องความแรงของคอยเขาเนี่ย ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ กดแรงๆนี่ก็ยังยังไม่หยุดนะฮะ ด้วยแรงตัดขนาดนี้ใบมีดและอุปกรณ์เสริมที่ให้มาครบครันขนาดนี้ แล้วก็ราคาวางจำหน่ายที่ Union เขาตั้งจำหน่ายไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่ง Ems ฟรี เป็นราคาที่เรียกว่า เทียบกับสเปคที่เขาให้มา ถือว่าคุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งในตลาด สำหรับคนที่ต้องการปัตตาเลี่ยนไว้ใช้เอง ไว้เริ่มต้น เรียนโดยที่ไม่ต้องการลงทุนเยอะ หรือแม้แต่ท่านที่จะเป็นตำรวจข้าราชการที่ต้องตัดผมบ่อยๆ แล้วอยากจะซื้อไว้ใช้เอง โดยที่ลงทุนในงบประมาณที่พันกว่าบาทเนี่ย แล้วต้องการ ใบมีดทั้งใบมีดเฟดชุดรองฟันที่เป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เครื่องที่แรงระดับช่างอาชีพใช้
ประกันศูนย์
ประกันศูนย์หนึ่งปี บวกด้วยตัวใบมีดที่ไม่ขึ้นสนิมด้วย เรียกว่าอยู่ใน Union รุ่น เอฟ เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง ทั้งหมดเลย ในราคาที่บอกเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถือว่า คุ้มมากๆ และน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับรุ่นมีสายนะครับ ที่ ผู้ใช้สามารถเลือกใช้ได้ในงบประมาณไม่สูง ในขณะที่คุณภาพกับสเปคที่ให้มาเนี่ย เลยราคาไปไกล ทางตินนาก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการเครื่องที่อาจจะไม่อยากอยากไม่ต้องไปถึงไร้สาย มีสายราคาย่อมเยาคุณภาพสูงคุ้ม คุ้มทุกอะไรทุกความมุมมองความเห็นเหตุผลทั้งหลายเนี่ย ก็ตัดสินใจเลือกซื้อได้เลยนะครับ ตินนาแนะนำแล้วก็ ถ้า จะสนใจซื้อก็ inbox มาได้ ตอนนี้สินค้ามีพร้อมจำหน่ายแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และถ้าเกิดชอบถูกใจหรืออยากจะแนะนำเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ